เกิดผลหรือว่าเรากำลังสร้างผลลัพธ์เนาะ เป็นลักษณะอย่างนี้เพื่อว่า เราจะได้สังเกตในความรู้สึก เนาะ กับสิ่งที่ตัวเอง สัมผัส ในแต่ละวัน แล้วก็ เรา ว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เรายังเป็นเหมือนเดิมไหมคำว่าเป็นเหมือนเดิมก็คือเรายังใช้ นิสัยหรือว่าพฤติกรรมหรือว่า วิถีชีวิต หรือวิธีคิดเนาะเหมือนเดิมไหม เรามีความกระตือร้นมีความตื่นเต้น ที่จะ สร้าง สิ่งที่เราต้องการหรือว่าเรา รอสิ่งที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น วันแรกๆเราอาจจะตื่นเต้นแล้วเราก็รีบทำการบ้าน แต่พอ วันถัดๆมาหรือ หลายๆวันเราก็เริ่มเฉื่อยชาเริ่ม เดี๋ยวก่อนหรือว่ามีเหตุผลมีข้ออ้างอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ให้จับตัวเองให้ได้เนาะ แล้วก็ลองดูว่า เมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยเรารู้ตัวไหมว่าเรากำลัง ใช้พฤติกรรมเดิมๆหรือนิสัยเดิมๆแล้วก็ข้ออ้างเดิมๆเนี่ยถ้าจับตัวเองให้ได้แล้วเราแก้ปัญหามันยังไงหรือว่าเราสร้างความเป็นไปได้ใหม่อย่างไร เรา ยังเหวี่ยงอยู่หรือเปล่าเรายัง ไม่ปล่อยวางหรือว่ายัง ขี้โมโหอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับขี้ใจร้อนอยู่หรือเปล่า เราพร้อมที่จะตัดสินคนอื่นหรือว่า ตีความหรืออยู่ในโลกของความคิด หรือว่าอยู่ในโลกความจริง เนี่ย โปรแกรมนี้มันจะให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเรากำลัง กลับไปที่อดีตหรือว่า เรายังมีการเป็นเดิมๆหรือว่าเรายังเฉยชา นะฮะถ้าเราจับตัวเองได้เนี่ยเดี๋ยวการเป็นเนี่ยมันจะเปลี่ยนก็คือเราจับความรู้สึก เราเองได้ว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ work หรือว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปอยู่ในโลกของความจริงโลกของความสุข โลกของการที่จะทะลุทะลวงไปที่เป้าหมาย นะที่เราตั้งใจ แต่การเป็นเราเนี่ยสอดคล้องไหม นะครับ ก็ เดินมาครึ่งทางแล้วเนี่ยเราจับอะไรได้บ้าง